สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวสกลละเบอ By Norway อีกแล้วเด้อจ้า <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ มื้อนี้สาวสกลสิมาเฮ็ดเนื้อแห้งพี่น้อง เตาอบกะบ่มี เตาอบเฮ็ดเนื้อแห้งกะบ่มี สาวสกลก็เลยเอาเนื้อแห้งมาตั้งไว้กับเตาผิงพี่น้อง สิเฮ็ดเนื้อแห้งไว้กิน <laughs> ใช้เตาผิงให้เป็นประโยชน์ ปิ้งเนื้อก็ได้ในเตาผิง มาเฮ็ดเนื้อแห้งก็ได้เด้อนี่ <laughs> ถ้าเบิ่งนำกันเด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆ ทุกการติดตาม กดกระดิ่ง ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เข้ามาส่งกำลังใจให้บ่ขาดสาย สละเวลาเข้ามารับชมคลิป ขอบพระคุณหลายๆ จ้า ทุกๆ คนเด้อ <laughs> ต้องใช้เตาผิงให้เป็นประโยชน์ อยากกินเนื้อแห้งพี่น้อง ก็เลยเอาเนื้อแห้งมาตั้งไว้ข้างเตาผิง มาเบิ่งนำกันเด้อจ้า ว่ามันสิเป็นตากินบ่ <laughs> มารับชมเลยจ้า นี่ละจ้า ถ้าเบิ่งเนื้อแห้งสาวสกลละเบอเด้อพี่น้อง <laughs> ไอเดียดีบ่ มันบ่มีแดดเนาะ หน้านี้มันบ่มีแดดแล้วจ้า อยากกินเนื้อแห้งแบบบ้านเฮานะ เตาอบก็บ่มี ก็เลยเอามาตั้งใกล้ๆ เตาผิงนี่แหละจ้าพี่น้อง <laughs> ถ้าเบิ่งเด้อจ้า มันสิเป็นตากินบ่ มันสิแห้งให้บ่ แห้งอยู่ดอกเนาะ เนื้อแห้ง เนื้อแห้ง อยากกินเนื้อแห้ง ก็เลยเอามาใส่หน้าเตาผิงให้มันแห้งเนาะ นี่แหละจ้า เมืองนอกมันบ่คือเมืองไทยเนาะ เมืองไทยมันมีแดดอยู่เด้อ เมืองนอกมันครึ้ม มันบ่มีแดดจ้า ถ้าเบิ่งนำกันเด้อจ้า <laughs> แห้งแล้วได้พี่น้อง แห้งแล้ว นี่ <laughs> ปานเนื้อแดดเดียวเด้อนี่ พอได้อยู่เด้อ พอได้กินอยู่เด้อ แห้งแล้วจ้า เนื้อแห้งเมืองนอก <laughs> อยู่ข้างเตาผิง อยากกินเนื้อแห้ง เอามาผึ่งไว้อันหน้าเตาผิงพี่น้อง นี่ แห้งแล้วเด้อ นี่คือเนื้อแดดเดียวเลย เอ้ย ได้กินแล้ว ได้กินแล้ว นี่จ้า แห้งเรียบร้อยแล้ว เนื้อแห้ง การตากเนื้อเมืองนอกพี่น้อง ตากใส่หน้าเตาผิง <laughs> ได้กินอยู่เด้อนี่ แห้งแล้ว นี่ แห้งแล้วจ้า ได้กินแล้วเนื้อแห้งได้กินแล้ว <laughs> มามามากินปิ้งเนื้อแห้งนำกันเด้อบัดนี้ สิปิ้งใส่เตาผิงนี่ละ <laughs> ตากแห้งแล้วก็สิปิ้งใส่เตานี่ละจ้า วิธีตากเนื้อไร้แดดแบบธรรมชาติ <laughs> ตากเนื้อใส่หน้าเตาผิง นี่แหละจ้า ไปแล้วไปแล้ว ขอบคุณนะคะ